เฮ้ยกรายสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับ
ไม่กลัวบอก
JRG ครับผมวันนี้มาอยู่กับเกมคุโรโอนะโอเฮียอะไรไม่รู้โอซาก้าฮา
โอนี้
คุโรโอนี้คุโรโอ
ครับก็มีแต่ประตูมึงให้กูพังประตูไงไอ้สัตว์ฮะเปิดได้ไอ้เฮียเดินเนี่ย
นี้เขาเป็นคนเล่นไม่เป็นแน่นอนเลย
โอ้ย ประตูเปิดเปิด
ให้ ให้แคทเองแหละโอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮียประตูเปิดไม่ออก ไอ้สัตว์ประตูอยู่ไหนออกดิเว้ยเปิดสักประตูไม่ได้เลยไงวะ
ระวังเด้อ
ฮะมึงจะไฟเหรอมึงจะไฟเหรอไอ้สัตว์กูไม่กลัวเว้ยมึงจะไฟเหรอ
เล่นเป็นนะ
อ่ะแล้วมึงมีอะไรให้กูบ้างไหมเนี่ยไฟฉายไม่มีอะไรเลยเหรอ อ่ะกูเล่น Slender Man มึงยังมีไฟฉายกูเกมเฮียไม่มีอะไรไอ้กูเลยไอ้กูเลยสัตว์เอ้ย
ไปเป็นไหมเนี่ย
เฮียอะไรมึงวะเนี่ยเปิดดิประตูเปิดไม่ออก
หาไปเลยมันมีหลายประตูไหมอะมองไม่เห็นเลย
โอ้ อย่าถามหลายประตูมึงถามว่ากี่ประตูมีเป็น10เลยอะ
เปิดไปทีละประตู
เปิดไงอะเปิดไม่เป็น
โอ้ยกาม คลิกขวาหรือ enter นี่แหละกดไปเถอะ
อ้าว แม่งพูดแล้วเหมือนช่วยนะ ซ้ายคลิกขวาคลิกหมดแล้ว เปิดได้ประตูเดียวใช่ปะ
คลิกซ้าย เออก็เข้าไปเถอะ
เปิดไม่ออกเว้ยโอ้ประตูเนาะประตู ให้มาเยอะแยะทำไมเนี่ย
ใช่
อุ้ยเสียงหลอนอ๋อคิดถึง Slender เลยเนี่ย
โอ้โห กล้าจริงวะตัวเนี่ย
Slender มึงจะจุ๋ยตูดก่อนเปิดไม่ออก
<laughs> เหมือนพูดแล้วเหมือนไม่กลัวอะไรเลยนะ
เปิดสิเว้ยเปิดสิวะ
ต้องอะไรเลย
เปิดเด้ไอ้เหี้ยประตูเวนหาอะไรเปิดไม่ออกเนี่ยอุ้ยเปิดได้แล้วเย่เย่เจอรูปเย่เอาตกใจเจอรูปเจอตรงไหนวะเนี่ย มีหนังสือกูอ่านด้วยว่ะหลายเล่มเลย เล่มไหนดิ
หากุญแจอาจจะมี
เฮ้ย เฮ้ยรูปหมุนได้โอ้โหไม่ไฮโซแบบทีดีเลยอะ
เฮ้ยไอเมฟเบฟเบฟ
ประตูเปิดไม่ออกไอ้สัสเฮ้ย
เบฟ
what the fuck
เบฟ
ประตูเปิดเอง
ตัวอะไร
ไอเบฟ
โอ้โอ้
เบสไหน
เนี่ยเพื่อนพี่
เบสไหน
เบสไหน
เบฟ
โอ้ย เล่นไปได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เปิดไงวะอ๋อใช้ชั้นนี่ว่ะ
อะไร
แล้วกูเปิดไงโอ้ยกุญแจเจอแล้วเก็บไงวะเก็บได้แล้ว
หยิบแล้วระวังตัวอะไรออกมานะ
อเบะอเบะอเบะเอาไหนอะไหนอะ
ไหนอะ
ไหนอะ ไหนอะไหนอะเฮ้ยไหนอะนี่จุดจุดกูเหรอ ไฟเปล่ากูอยู่ปทุมด้วยไฟเปล่ามาเด้ ไหนของมันวะ
สยองละ อยู่ปทุมด้วยกันเนี่ยได้คุยกันเคยเจอหน้ากัน
เฮ้ย มีเสียง
โอ้ยอยู่โรงเรียนเดียวกันทำไมจะไม่เจอ
มีเสียงด้วยเสียงอะไรวะไปแล้วไปแล้ว
พอ ถ้าเพลงขึ้นน่าจะมีตัวอะไรโผล่มานะ
เฮ้ยอเบะอเบะไม่เห็นมีเหี้ยอะไร
<laughs>
เห็นหน้าตามยังเนี่ย
เฮ้ยอเบะอเบะอเบะเฮ้ยอเบะอเบะไม่ใช่ละ แล้วกุญแจใช้อะไรวะ
เห็นหน้าตามันยัง อ่ะตอนนี้มันเป็นเบเทาไปแล้วแหละ
อุ้ยเปิดได้แล้วประตูโหภูมิใจมากไอ้สัตว์กว่าจะเปิดได้ เฮ้ยมีช่องลับด้วยโอ้มีกดตัว C เพื่อวิว อ่านไงอ่ะมึงให้กูเป็นซองจดหมายเนี่ย อ้าวให้กูทำอะไรวางเหรอ กลับกูเล่นไม่เป็น
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายกูใช้ไม่เป็น
เออเล่น
กู
เล่นไปเหอะเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็เป็นเอง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยมืดอะไรเนี่ยกับดักโอ้ยอ้าว อ้าวอะไรวะ กลับไม่ได้ด้วยอ้าวแล้วครับ อาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นอ้าว
เฮ้ย
กูเจอแยะ
พูดซะไม่น่ากลัวเลยไอ้นี่
อะไรเนี่ยเจอไฟแช็กครับ
มันก็ไม่น่ากลัวจริง
มันก็อาจจะมีพลังงาน
ดูไปดูมามันก็สนุกดีนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลูกตาตกใจเป็นชิบหายเลยทำอะไรวะ เอาจิ้มกูเอาจิ้มดิจิ้มดิจิ้มดิ
กูไปกล้าดูคลิปมันไหมวะ
มึงจิ้มดิมึงจิ้มดิ
เอองั้นเดี๋ยวไปดูตอนเช้าดีกว่าดูตอนดึกไม่ไหววะ
มึงจิ้มกูดิ มึงจิ้มกูดิโอ้ยห่าเนยโอ้เฮ้ยมันมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้
<laughs>
เฮ้ยบัดดีมันก็มีพลังงานอยู่เอาเบะ
หาวะ
ป้อนเป็นเบะ อ๋อมันมีไฟฉายด้วยเหรอวะมันเหมือนมีไฟฉายวะ หรือไงวะมันมองไม่เห็นไฟฉายแต่มันเหมือนมีไฟฉายอะ
เห็นตัวอะไรแล้วหรือยัง
ไม่เจอตัวเหี้ยสักตัวเบะก็ไม่เจอเหี้ยก็ไม่เจอกลับไม่ได้ด้วยแล้วมึงให้กูเดินไปไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ
พูดตอนแรกๆเบะเบะเบะก็นึกว่ามันออกมาโอ้มาถามครั้งนี้ไม่มีตัวอะไรออกมา
ไม่มีตัวเหี้ยเฮ้ยเหี้ยตกใจเหี้ยตกใจตัวอะไรอ่ะเอาก็ห้องเดิมนี่หว่าโอ้ตกใจไหมวะเนี่ย
โถท้อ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 
เฮ้ยมึงจิ้มลูกตาใครเนี่ยลูกตาเอ้ยมึงมองกูเหรอ
ไปกี่ลูกแล้วเนี่ยไปกี่ห้องแล้ว
เฮ้ย ลูกตามองตามกูด้วยมึงไฮโซมากเป็น The Matrix เลยอ๋อมึงขาดกูใช่ป่ะเดี๋ยวกูจิ้มก่อน จิ้มไม่ออกอ่ะเพื่อน จิ้มไม่ออกอ่ะ
อี
มองเหรอมองเหรอมึงจะไฟเหรอมึงจะเอามึงจะเอาเอ้าต่อยหงายเลยเอาต่อยไม่ได้ด้วย
อี
เฮ้ยมึงให้กูทำอะไรเนี่ยกดตัว C จดหมายเหรออ๋อให้เอาจดหมายมาเสียไหนวะ เห็นอะไรเขียวๆอ๋อแปะจดหมายที่ลูกตาไงอะ
เกมอะไรวะ
จดหมายเป็นสีเขียวทำไงวะ มึงไม่จดหมายให้กูเนี่ย
อืม
มึงให้กูอ่านปะเนี่ย นี่ลูกตาคุณเหรอ
คลิกขวาดู
คลิกขวาจะคลิกจนเมาส์จะพังแล้วเนี่ย
Enter อะไรกดไปให้หมดเถอะ
กดไปให้หมด
อย่าไปกด power แล้วกันล่ะ
power เลยวะ
โอ้โหแล้วเขาก็เน้นเหรอ
Power Ranger
power ที่มันปิดเครื่องอ่ะ
อ๋อไอ้บ้าโอ้โห power อยู่ที่ตีนจะไปกดได้ไงไปกิดแม่งเลยดีไหมเนี่ย
เอ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเฮ้ยมันมีพลังงาน เฮ้ยมีหลายชั้นด้วยอ้าวที่เดิมอ้าว กลับมาที่เดิมนี่หว่า
จะจบไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะมึงถามกูถาม
เออเอาให้เกมมันจบเลยเด้อ
เกมมันจบเกมมันจบกูเปิดประตูเป็นร้อยประตู ทางนี้เหรอ ก๊อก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 เปิดประตูมีใครอยู่ไหม แม่เสียงมันเหมือนด้วยก๊อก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  ถ้าเจออาเบะนี่ผมจะร้องจากกันเลย เบะ เจอแล้วนั่นคือเบะบอลนั่นเองไม่ใช่ เฮ้ยมีหลายห้องซะด้วยเปิดก่อน เฮ้ยเจอคันโยกอ้าวแล้วคันโยกอยู่ไหนวะเจอเดี๋ยวที่จับโอ้
กดคันโยงกดตัวไหนวะเคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง
เคยเล่นอยู่ครั้งหนึ่งกูเนี่ยเล่น
เอาโอนี้นะเอาโอนี้
อ้าว
3D ไม่ใช่เกม KuroOni เนี่ย
มันต่างกันตรงไหนอะ
มันต่างกันตรงไหนวะ
เอาโอนี้กับ KuroOni มันเหมือนกันไหมล่ะ
กูยอมแพ้
ก็แตกต่างกันนะแตกต่างที่ชื่อ
ถ้ากูร้องจ้านี่กูไม่แปลกนะเกมมันสยองอยู่ยอมรับเพราะมันสยองแต่เกินละกูเล่นไม่เป็นอ่ะกูเลยไม่สยองอ่ะ
เอาคำเดียวใช่ไหม
กูเล่นไม่เป็นอ่ะกูเลยไม่สยองกับมันนะเข้าใจปะ ก๊อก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 เปิดประตูเปิดออกดู ใครอยู่ข้างในอ่ะอ๋อ เฮ้ยห้องนี้มีอะไรอ่ะนี่คือ password เราจะใส่โค้ดครับใส่ไงวะใส่ไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยมันใส่เลขไม่ได้อ่ะใส่ไงอ่ะ เฮ้ยเอาออกไม่ได้ด้วยอ่ะ
เอา
เอาออกไม่ได้อ่ะ
น่าจะเลื่อนต้องกดเลื่อนอะไรสักอย่างแน่นอนอ่ะ
สักอย่างแม่งพูดได้ช่วยมากเลยครับไอ้คนแนะนำให้กูเล่นเนี่ย มึงพูดได้ช่วยกู
มองไม่เห็นหน้าจอใครจะไปรู้เรื่องล่ะเออ
มันมีโค้ดให้กูใส่อ่ะ
เอาพี่ม่อนออกสิ
มันมีช่องอ่ะมันมีช่องอ่ะ
เอาคุณ
เอาดิถ้าเอาพี่ออกหนักกันทั้งสกาย
ม่อนออก อ๋ออ๋อ
อ๋อมีโอเคใส่ได้ละ ใส่เลขมั่ว
เออเออ
อ๋อไม่ใช่เลขนี่หว่ามันอะไรอ่ะ ช่องจดหมายเหรอเอาออกไงวะ ESC เหรอ เฮ้ยออกไปดิเล่นไม่เป็น
แค่คนรูปไปผมยังไม่กล้าเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวเบะเนี่ยนะมึงไม่กล้าเหรอเบะอะแค่เบะตัวเดียวอะมึงกลัวเหรอ
เนี่ยนะ
เฮ้ยกูพิมพ์ยา
นี่เนี่ยเคยเป็นไหมแบบเวลาเราเคยเล่นเกมอะไรเรายังไม่ค่อยกลัว
ฮะกูไม่เคยเป็นเบะ กูไม่เคยเป็นเบะ เฮ้ย
โอ้
เอาออกไม่เป็น เฮ้ย เอาออกไม่เป็นอะออก
เกม Minecraft ผมยังกลัวเลยทุยไม่ใช่ละ
รู้สึกกูจะทำคลิปจะตันแล้วแหละเพราะว่ากูขยับออกตรงนี้ไม่ได้
น่าจะตัดคลิปก่อนนะถ้าไปได้
เฮ้ยโอ้ save ออกคลิกกดอะไรไปวะคลิก save ได้ด้วย save แล้วเจสอ๋อมัน อ๋อไอตัวนี้คือ save เหรอ คลิก in the box code box code 55อะไรไม่กดแล้วก็คลิกขวาแล้วมันทำ ไม่ถูกต้องเหรอ กดไงวะ
ถ้าแก้ไม่ออกก็
นี่ไง
ตัดคลิปได้จ้ะ
save แล้วก็นั่นไปเรียบร้อยแล้วโอเคเฮ้ยห้องนี้เหมือนมีอะไร มีกิ่งไม้เย็ดให้กูเก็บมันให้กูเก็บเหรอ ก๊อกก๊อก ถ้าเจอเบะนี่กูฮาเลยเนี่ย
<laughs> อาบิ
อาเบะอยู่ไหนครับประตูตันกลับก็ได้อะมันไม่มีอะไรแล้วอะ
มันจะน่ากลัวแต่อาเบะจะหายไป
เฮ้ยเบะเฮ้ยเบะเบะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไอ้นี่พูดซะตกใจ
ไปเอาจริงเดี๋ยวกูไม่ร้องไม่ออก ถ้าจริงๆกูจะร้องไม่ออกอะเนี่ย
เจอไล่ตูดนี่เวนเลยด้วยเนี่ย จบเกมมาปิดคลิปเลย
เฮ้ยเอาออกไหนวะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ ประตูล็อกอีกแยะประตูมีเยอะแยะแต่เสือกเป็นชาวล็อกไม่เป็นอินดี้บ้างวะ และไอ้เฮียเนี่ยก็ให้กุญแจกูมากูเก็บกุญแจแล้วเสือกเปิดประตูลับตรงนี้ไม่ได้ โอ้กล่องไม้ทำอะไรไม่ได้อะ เกมนี้มันไม่แฟร์อะมันไม่เป็นกาแฟกับล็อกอีกแยะ กูไปประตูไหนมาแล้วบ้างวะกูลืม ไปยังวะ ห้องนี้อุ้ย มีเสียง หรือว่าอาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้อุ้ยเบะไม่เห็นมีอะไร
โอ้โหถ่ายคลิปเนี่ยน่าจะมีเสียงเนาะ
กุญแจ object คลิก the object ประตูเปิดดิเอาปกติต้องพลิกรูปแล้วประตูเปิดไม่ใช่วะ
จูเนียร์เดี๋ยวจูเนียร์ลองเปิดหน้าให้ดูด้วยนะ
เปิดหน้าอะไรวะ
แบบถ่ายเสร็จแล้วก็ ตัดต่อให้เห็นหน้า
ได้
เนี่ยอยากเห็น
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ประตูลับออกไม่ได้อะประตูลับไม่เปิด แล้วต้องเล่นไงเนี่ยมึงพอจะรู้เรื่องราวของมันเนี่ยมึงให้กูเล่นเนี่ย มีอะไรวะ
ไม่เห็นพี่ออยจะลงคลิปก็เอาชื่อเกมสยองสยองให้เลย
แล้วมึงให้คนที่เล่นไม่เป็นมาเล่นเนี่ยนะ
แล้วยังไม่ได้ ศึกษา
มึงไม่ปรึกษากูสักคำว่ากูเล่น หุยตุ๊กตาลูกตานี่หว่าไม่ใช่ตาลูกตาครับลูกตา ห้องเดิมนี่หว่าโอ้ กูวนไปวนมาเนี่ย เป็นไง
เออเล่นไปเหอะ
ไม่ศึกษาให้ดีเป็นไงกูเดินวนเลยเห็นไหมเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยวขอเล่น
โหศึกษาเดี๋ยวคนดูก็โอ๊ย
อ้าว ไงวะ
ไอ้นี่เล่นแล้วไอ้นี่เล่นแล้วเล่นอีก
เฮ้ย ป่าน
ไม่มึงต้องเข้าใจว่ากู
พี่ขอเล่นได้ไหม
วัด
ป่านเคยโดนต่อยไหม
เฮ้ย
เออ ทำไมอ่ะ
ห้องตันนี่หว่า ผ่านนะครับ มันผ่านยังไง
ป่านเคยโดนต่อยไหมป่านเคยโดนต่อยไหม
นี่กูเดิน เปิดทุกประตูนะกูไม่จบสักที
ป่าน
งั้นก็ จบ
เฮ้ยเปิดได้แล้วประตูนี้เปิดได้แล้วโอ้แจ่ม
ป่านเคยโดนต่อยปะ
เว้ยอย่าถามนะ ถามอะไรตอนถ่ายคลิปเนี่ย
ทำไมอ่ะ เออน่าคำถามเลย
เฮ้ยมันอาจจะมีพลังงานอยู่ก็เป็นได้
ถาม เนี่ยก็พูดอย่างนี้ทุกครั้งอ่ะ
พูดอะไรวะทุกครั้ง กูก็เห็นมึงพูดอยู่ทุกคลิปนะ อ้าวประตูล็อกเอ้าไอ้เหี้ยให้กูมาไหมเนี่ย
โอ้ อันนึงไง
แก
ป่านเคยโดนต่อยนะ
เฮ้ย
ไม่
อ่ะสมมติถ้าป่านโดนต่อยอ่ะ
ป้อนมึงว่างปะมึงหาข้อมูลดิว่ากูจะผ่านยังไงมึงให้กูมันให้กูหาของหรือไง แบบ Slender อะไรเงี้ยมึงหากูหน่อยดิ ไม่งั้นกูก็ไม่ผ่านแล้วครับกูไม่รู้กูต้องทำอะไร
ต้องตัดคลิปก่อนก็ได้
ให้มันหาไปครับผมมีเวลาว่างพอครับผมได้ผมเยอะได้กูเยอะเปิดประตูไม่ได้เอ้ยเจออะไรวะ นี่คือเชือกนั่นเองได้เชือกเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดไม่ออก สรุปว่าเหมือนกูต้องหาของ
เออเดินวนไปเดินมาเดี๋ยวก็เจอ item อะไรสักอย่าง
อู้กูเจอมาบานเลยเนี่ย และกล่องนี้มันทุบไม่ได้เงี้ยวะ
เออพูดถึง item มันเล่น Roblox เหรอ
โรบอทเหี้ย เฮ้ย ภูมิใจจะตายเปิดประตูได้แต่เสือกเจอเหี้ยแค่เชือกอันเดียว
ว้า บอมเต็มเลย
และจดหมายได้ใช้ไงวะ คือจดหมายไปแปะใส่หน้าไอ้ Slender ทับบี้อ่ะเฮ้ย Slender ใช่ไหม ประตูเหี้ยก็เปิดไม่ได้ครับ Skype หลุดแน่เลยเหี้ยประจำเลย โอ้ โอ้โอ้นั่นไง Skype หลุด โอ้ยโอ้ยไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยไม่ไหวว่ะ มึน เฟียนเอ้าเฮียเดินไปไหนเนี่ยเอ้างง เทป Skype ผมหลุดไปแล้ว ประจำครับสักเรื่อง Skype หลุดเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเดินวนไปวนมาครับแล้วทีนี้เสียงเกมเบาลงเฮ้ยเสียงกูแล้วเนี่ย งง งองู3 4ตัวตรงนี้มีอะไรปะวะ ไม่มีอะไรหรอ ประตูเปิดไหนบ้างวะโอเคครับ เดี๋ยว save ก่อนดีกว่าเดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เพราะว่าคลิปนี้งงครับไม่รู้ต้องทำอะไรครับมันก็ให้ผมเล่นอย่างเดียวมันก็ไม่ยอมบอกว่า ไม่ยอมหาข้อมูลครับกูต้องทำอะไรยังไงเก็บของหาของ อะไรอย่างเงี้ยครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ